ครับผมก็จะมาหาคลิปยืนยันชุดเซตบอร์ดนะครับ ว่าใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นป้ายนะครับ โอเคครับ แล้วก็นี่ครับ ตัว CPU Ryzen 3 3100 นะครับ แรมนะครับ วิ่งตาม JEDEC เลย bus 3200 ครับ คือวิ่งสุดของบอร์ดได้เลยครับ แล้วก็การ์ดจอที่ใช้ test นะครับ GTX 1650 Super ครับ ช่อง X1 ก็ใช้งานปกตินะครับ Wi-Fi มาครับ แล้วก็ช่อง X1 อันที่ 2 ก็คือ SSD เสียบใส่เข้าไปก็ใช้งานได้ปกติ มองเห็นทั้งสองได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ power supply ครับ โอเคครับเดี๋ยวไล่การ test ไปทีละจุดครับ ก็อันนี้อีกรอบนึงนะครับ โอเคครับ ก็นี่ครับ processor นะครับ CPU ก็ตามที่ผมแจ้งเลย เมนบอร์ดก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลย ส่วนตรงนี้นะครับ ก็ detect เป็น 3.0 นะครับ x16 x16 เท่ากันนะครับ แต่ว่า current link speed เนี่ยมันจะตกนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ทำอะไรมัน idle อยู่ครับผม แล้วก็ RAM 16 กิกนะครับ bus 3200 CL ก็จะหลวมหน่อยนะครับ แต่คือเราไม่ต้องปรับแต่งอะไรเลย มันวิ่งเต็มสุดของมันเองเลยตามบอร์ดนะครับผม นี่ครับ สเปคก็ตามนี้เลย ทั้งสองตัวครับผม การ์ดจอมา แล้วก็เอาผล Cinebench เอาหน่อยก็ได้ครับ ใส่ไว้ในวิดีโอ แต่คือผมจะมี test ที่เป็นรูปภาพแล้วเรียบร้อยนั่นเองครับ แต่นี้ก็เอานิดๆหน่อยๆแล้วกัน โอเคครับ แล้วต่อมาก็รัน Cinebench ทั้งชุดนะครับ เราเริ่มจาก CPU ก่อนแล้วกันครับ ก็พัดลมก็จะเสียงดังตามการทำงานนะครับผม มันโหลด 100% นะครับ ในการ render ภาพขึ้นมา อุณหภูมิก็จะสูงหน่อยแต่ว่าควบคุมได้แล้วก็เอาอยู่ครับ อันนี้ผมเปิดเดิมๆนะครับ ไม่ได้ทำการ PBO หรืออะไร แต่เท่าที่เช็คดูแล้ว ตัวบอร์ดน่าจะล็อก PBO ครับ แต่วิ่ง auto ยังไงก็แรงในระดับของมันอยู่แล้วครับ 3,100 รอบแรกผมจะได้ 845 นะครับ แต่รอบนี้มันร้อนหน่อยพอดีผมเทข้างนอก ไม่มีพัดลมด้วย พัดลมมีครับ แต่ว่าเป่าตัวผมอยู่ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวผมให้ดูช่องนะครับ ว่าช่องมันทำงานปกติ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับให้โปรแกรมมัน preparing ให้เรียบร้อยก่อน เห็นไหมครับ การ์ดจอก็ทำงานปกติเช่นกันนะครับ พอมันโหลด 100% เดี๋ยวก็สลับขึ้นมานะครับ ว่า bus speed ของมันก็ 8.0 GTS เท่ากับตัว Max Support นะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างปกตินะครับ โอเคครับ ทุกอย่างก็เทเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ปกติทั้งชุดนะครับ โอเคครับ